นับวันก็ยิ่งน่ารักนุบนับหัวใจชาวด้อมกันขึ้นทุกทีเลยล่ะค่ะ เรือกันฐิสาเขาแล่นฉิวติดเทอร์โบกันไปแล้วนะ งานนี้ FC ชาวด้อมฟินกันแบบ unlimited ไปแล้วค่ะ กับโมเมนต์สุดน่ารักของทั้งคู่ ในไลฟ์ล่าสุดของฐิสาวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา เมื่องานนี้หนุ่มกันก็ได้เข้ามาส่งกำลังรัก เอ้ยกำลังใจให้ฐิสาตั้งแต่เริ่มไลฟ์จนไปถึงจบไลฟ์กันเลยล่ะค่ะ วันนี้เขามาอยู่กับสาวนานเลยอะเนอะ แถมยังชวนคุยแบบไม่หยุด ทั้งส่งของขวัญเปปลาวาฬช่ำๆ และยังขอเพลงจากดีเจฐิสา บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่า แต่ละเพลงที่กันขอ ความหมายดีสุดๆ อย่างกับกำลังบอกความในใจให้สาวรู้เลยนะคะ ว้าวว้าวว้าวใครที่อยู่ในไลฟ์นี้ ได้ฟินกันยกไลฟ์ไปแล้วล่ะค่ะ
อ่ะเพลงนี้ก็ได้อ่ะ เอา อ่ะมาหรือยังอ่ะโฆษณาจบแล้วอ่ะอ่ะอ่ะ ไม่ขอไม่ให้ขอแล้วไม่ให้ขอแล้วอ่ะเปิดเพลงเธอให้หนึ่งเพลง ไม่ต้องถามว่าอยากฟังอะไรแล้ว
แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา
ไม่ถามแล้วค่ะ
รู้ว่ามันต้องใช้
อืมไม่ถามแล้ว
ลืมไม่ได้ จำไม่ก็ได้ ใจ
ต้องเป็นงั้นเธอต้องทำเพลงใหม่แล้วล่ะ
ลืมไม่ได้
เธอต้องทำเพลงใหม่แล้วแหละ
ที่จะขอ
เพราะว่าพี่ๆเขาบอกว่าฟังในอีเวนต์เป็นหมื่นรอบแล้ว
แค่ เก็บเขา
โอ้เขาไปเติมเหรียญมานะ
จำแล้วกัน เปิดประตู
ขอบคุณนะคะฟังบ่อยมาก พี่หมิวสวัสดีค่ะ หืม
คงยังเป็นแค่ฝันลอยเล่น
พี่ยุทธพลพี่บอยซูซ่า เพลงนี้เหรอ จำไม่ได้แล้วอะ ไปเลี้ยงข้าวแล้ว บอกแล้วว่าเดี๋ยวส่งส้มตำไปให้แล้วข้าวเหนียว10 ถุงถ้าไม่อิ่ม ใช่ก็อยากขอแค่ครึ่งใจเนี่ย <laughs> หนูใส่หูฟังอ่ะพี่ยุ้ย อ่ะ อ่ะ
แค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป
ว้าว
ขอเติมเต็มใจให้ เธอ
ทีสาเป็นมิตรมาก แล้วจะเปิดเพลงค่ะ เนี่ยเพิ่มยอดวิวให้เขา1วิวเนี่ยอีกเพลงหนึ่ง ได้สิเผื่อได้ประวันอีกตัว
คนที่มี
พี่แพท
รัก
พี่แพท
คนที่มองตาแล้วก็เข้า
คุณแบตจะหมดนะเนี่ย
ขอมีพันล้านคนบน
มีพันคนมาพอดีเลยอะ
มีสักคนที่ให้เป็นดังฝัน
นี่เรามาเพิ่มยอดวิวให้เขานะเนี่ย
ลง
พี่ป้าส้มขอบคุณค่ะ
ที่จะตาย นั้น
อุ้ยแล้วคนมาจากไหนอะ
สักที
คนมาจากไหนอะ ตั้ง
โลกดูเทาๆไม่เคยเปลี่ยนสี เบื่อการรอคอย
มาตามเพลง
ที่ดูเลือนลาง และ แต่ใครคนที่รักฉันมีโปรด
ส่งของขวัญเปิดการมองเห็น
จริงให้เป็น
ยังไงอะคะพี่พลอย
ไป
แล้วคนมาจากไหนอะ
ขอให้ใครคนนั้นมีชีวิต
ต้องคนต้องให้คุณฮีกินวานวันละ3ตัว
เข้ามา
ใช่พี่เกดหนูก็ไม่ถนัด พี่น้ำขอบคุณใจส้มค่ะ พี่ทีดูแลผิวเป็นสิวยังไง มีคนอ๋อ หมายถึงว่าส่งนิดนึงก็จะเปิดการมองเห็นใช่ไหม 500K แล้วไปแล้วนะ ไปเลยได้ไหม ลุกนั่งสนุกไหม พี่ทอยทอยขอบคุณค่ะ โอ้ เออ
พี่สาวสวัสดีค่ะ
พาพี่มาตีอีกแล้วเหรอสวัสดีค่ะเหมยลี่นิชา
อะไรผมไม่ได้เชิญพี่เลยผมไม่ได้เชิญพี่
สวัสดีนะคะ
ผมไม่ใช่คนเชิญ
ไม่ทันละค่ะ ไม่ทันละค่ะ คุณต้องช่วยดิฉันเกมนี้ก่อนค่ะ
อันนี้พี่คุยกับใคร
กว่าจะเป่ากับคอมเมนต์ในห้อง
นี่คุยกับผม
หนึ่งสองสาม โอเคไหม
ไอ้อยู่กับนิชา ฮะ
อีก20 นาที จบ
ตั้ง
กิจจะจบ กิจกรรมจะจบ
อันนี้พี่
พี่ต่อเต่าสวัสดีค่ะ
เหมยลี่เพิ่งกินขึ้นกี่โมงอ่ะ
ไม่ขึ้น19 นาฬิกาค่ะ
แล้วคูณสองมันไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ19 ถึง 3 ทุ่มค่ะ มันจะได้คูณสี่นะคะ
แต่จริงๆเขา
อืม
อืม
แต่ถ้าเผื่อเขาเห็นเขาบอกว่าถ้าเผื่อเราขึ้นหลัง1 ทุ่มอ่ะ มันจะเริ่มนับ
พี่วันขอบคุณใจส้มค่ะ
ที่หลัง
ใช่ค่ะมันจะเป็นแบบ
เอาพี่วันลงแล้วเหรอคะ พี่บอกขอบคุณค่ะ
รอดูไปก่อนที่นอน
กิจกรรมคือแรงกิ้ง
โอ้ เมื่อยแล้วเนี่ย
หรอมันจะจบอีก
แล้วทำไมไม่นั่งล่ะ
แล้วมันต้องทำยังไงคะพี่แคท
แต่หนู
พี่พงศธรสวัสดีค่ะเอาลงแล้ว ไม่น่าใช่ น่าจะเก็บตังค์ไปกินข้าวเองพี่
เออ ลูกนี้นั่งตั้งนานแล้ว
อืม น้องชายไปโผล่ห้องสาวๆน่ารักน่ารักคนอื่นแล้วเปิ้ล อันนี้เหรอ น้องชายไม่น่างอนนะ